ตั๊กแตนชลดา
อ๋อ
ดังทะลุฟ้า
ชื่อสัตว์นะ
ซื่อสัตย์นี่
อ่ะ
กุ้งสุทธิราช
ครับโอ้กุ้งสุจราชดัง
ดังบ่กบ
กลา
ดังบ่
ดังดังดัง
โตอยากดังบ่ล่ะ
อยากดังครับ
สัตว์ต่างๆสัตว์บกสัตว์น้ำมีเหมือนอะไรมันบ่
ไม่เหมือน
โตอยากเปลี่ยนสื่อบ่
หน้าตาแค่ขี้บอกมาเลยครับ
ต้องไปออดอ้อนขอความรักจากพี่จากน้องชาวโคราชนี่ล่ะเมืองไงเมืองแห่งนักรบเมืองย่าโม
บ่
ขอสื่อเลย
ชื่ออย่างครับ
สื่อเฮียล่ะ
เออเป็นมงคลดีอยู่ เป็นตะลุงอยู่
มึงเมียมาละไอ
ลองขอเบิ่งลองขอพี่น้องเบิ่ง
เมื่อตัวอะไรบ่
บ่เปิดละไปขอความรักจากพี่จากน้องเลย
พี่น้องครับ วันนี้ เฮีย
เอ๊ะเป็นตะดังอยู่เว้ยเป็นตะอยาก
ดีใจเฉลี่ยเกิน ที่เห็นแฟนเพลงทุกคน มาตั้งแต่ดอนเฮีย
โอ้ยกูมักบอนี่เว่าเว้ย โอ้ยบ่กูติด
เฮียไม่ขออะไรมาก ขออยู่อย่างเดียว
ขออะไรครับ
ขอให้พี่น้องตะโกนชื่อดังๆของเฮียพร้อมๆกันได้ไหม
นี่
อ่ะ นับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามไอ้
ดังแท้น้องเอ้ยดังแท้
ดังดังเลยดังเลยเห็นป่ะ
แค่ชัดเจน
เอาเฮ้ยมันบ่ชัดมันบ่ชัดเอาไหม
ขอไม่ขอไม่
อ่ะฝั่งซ้าย ขอเสียงหน่อยไอ้
ไอ้เฮีย
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดทางขวด
ข้างขวา ไอ้
นี่
จะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ <laughs> มึงมาต้องว่าลูก กูเป็นคนอยู่ดีๆแล้วว่ากูเป็นตัวเหี้ยสิ มาต้องเลย
เอาอีกแล้ว หมอลำจะได้มาเปลี่ยนอารมณ์ไว้
<laughs> มึงว่ากูเป็นไผ
เอากูติจากน้ำแม่มึงตี มึงเป็นไผ
ตัวเหี้ยแน่ กูนี่แหละ คือองค์ปริมาณ
ฮะ
องค์ปริมาณ
องคุลิมาน
กู เป็นมหาโจร กูขามาแล้ว999คน เหลือแค่คนเดียวกูก็ครบพัน
มึงมา
มึง
มึงมา มึงจะมายันกูมึงตายก่อนกูแท้
เอา ให้เขาเรียนตามบทตามบาทก่อนแม่เจ้าภาพนางเบิ้งเหตุการณ์เขาก่อน
จากแล้วมันว่าเหลือคนเดียวกับพ่อพันมันว่า
มันก็คงสิว่าแม่นเจ้าดอก
มันนี่ละ มึงนี่ละ เอานิ้วมึงมาเดี๋ยวนี้
เอา